มิตรภาพร่วมช่องเบลล่ารานีร่วมยินดีงานแต่งงานแต้วณฐพร มิตรภาพดีๆที่น่ารัก เปิดโมเมนต์มิตรภาพดีๆ เมื่อนางเอกสาวเบลล่ารานี ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับนางเอกร่วมช่องอย่างแต้วณฐพร ที่เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างนายประนัยพรประภา ไปเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา โดยเบลล่าก็มากับพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งโพสต์ภาพโมเมนต์ดีๆพร้อมแคปชั่นว่า Congratulation และมวลแห่งความรัก เรียกว่าเป็นมิตรภาพดีๆของเพื่อนร่วมช่องที่น่ารักมาก